วันนี้ไฮไลท์เรื่องของการเมืองก็คงหนีไม่พ้นการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะไฮไลท์จะอยู่ช่วงหลังหกโมงเย็นส่วนใหญ่ครับคุณกูกุ๊กฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศยกระดับการชุมนุมหรือไม่
ค่ะ อืม
วันนี้น่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าคือการชุมนุมในปัจจุบันอย่างที่เราเคยคุยกับผู้ชมฟังแล้วจะไม่ใช่การชุมนุมแบบในอดีตที่ปักหลักค้างคืนอยู่
ไม่มีละล่ะอย่างนั้น
เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันมันเป็นยุคโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
วันนี้แม้ว่าบางท่านก็อาจจะมีเสียงวิจารณ์บอกว่าก็มีแต่คนหน้าเดิมมาแต่วันนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้นักข่าวเราก็บอกว่า คุณอาเรวัตฮะพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรท่านก็ไปร่วมชุมนุมนะฮะถามว่าทำไมเราพูดได้เพราะในเมื่อนักข่าวไปเจอไงฮะหรือว่าคนมีชื่อเสียงไปเจออ่ะมันมันก็เป็นสิทธิ์ที่เราก็สามารถนำเสนอข่าวได้เอาละฮะแต่ว่าไปดูบรรยากาศนะตั้งแต่เช้าวันนี้เลยแล้วก็อย่างที่เรารายงานคุณผู้ชมไปว่าฝนที่อนุสาวรีย์ชัยเพิ่งหยุดตกไปเนี่ยนะฮะสำหรับการชุมนุมใหญ่ฮะของคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยนะครับก็แน่นอนฮะนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปชอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะฮะทนายนกขาวฮะทนายนิติธรล้ำเหลือแล้วก็คุณพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มคปทนะครับซึ่งก็แน่นอนฮะจุดประสงค์หลักวันนี้ก็คือเรียกร้องฮะให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งหลังจากมีคลิปเสียงสนทนานะครับกับเศรษฐฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่ง
ค่ะ อืม
มีพฤติกรรมล่อแหลมแล้วก็ส่งผลทำให้ประเทศชาติเสียหายนะครับโดยแกนนำสำคัญนะฮะที่ได้มีการขึ้นเวทีปราศัยนะฮะแล้วก็สัมภาษณ์สื่ออย่างเช่นนี่ฮะคุณพิชิตชัยมงคลแกนนำคปทจริงๆคปทเนี่ยเขาชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลมาตั้งแต่เกือบจะสองอาทิตย์แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้คุณพิชิตก็กล่าวครับบอกว่าก็
ค่ะ
เพื่อเป็นการปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับผมแล้วก็บอกว่าหลายคนเนี่ยอึดอัดตั้งแต่คือจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องคลิปเสียงฮะย้อนไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่กระบวนการยุติธรรมพังทลายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตรัฐมนตรีเดินทางกลับไทยแล้วก็เป็นวันเดียวกับที่สภาผู้แทนราษฎรเลือกคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับทำให้รัฐบาลนี้อยู่ภายใต้เครือญาติระบอบทักษิณนะครับดังนั้นทางคปท.ก็เลยบอกว่าขอย้ำจุดยืนสามข้อก็คือหนึ่งฮะนายกรัฐมนตรีต้องลาออกสองพรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวและสามการแสดงพลังจุดยืนในการปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งหากรัฐบาลมีท่าทีไม่ตอบรับข้อเรียกร้องทางแกนนำคปท.ก็บอกว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมแล้วก็จะมีความเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นฮะเราไปฟังเสียงของแกนนำคปท.ฮะคุณพิชิตชัยมงคลครับ
ข้อเรียกร้องเรายังยืนยันสามข้อหนึ่งคือเรียกร้องให้คุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีได้รับผิดชอบต่อคำพูดนะครับกรณีคลิปหลุดคือการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันทีสองก็คือว่าให้พรรคร่วมรัฐบาลนะครับได้ถอนตัวนะครับหลังจากนี้วันเวทีวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยทางคปท.และตัวแทนกองทัพทหารสวสก็จะเดินทางไปยังพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้ไปรวมไทยสร้างชาติกันมาแล้วเนี่ยก็จะไปยื่นหนังสือให้ถอนตัวอย่างเป็นทางการนะครับรวมทั้งข้อที่สามก็คือว่าได้ร่วมกันปกป้องอธิปไตย
ส่วนไฮไลท์ของกิจกรรมการชุมนุมวันนี้แน่นอนนะครับก็คือหลัง สิบแปดนาฬิกานะครับก็จะมีการเคารพธงชาตินะครับร้องเพลงชาติร่วมกันและหลังจากนั้นจะมีการอ่านแถลงการรวมทั้งแกนนำจะสลับกันขึ้นปราศัยบนเวทีไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับอาจารย์ประเทศพัวพงษ์พันธ์คุณสมชายแสวงการครับอาจารย์เจตโทนวนิชคุณนิติธรล้ำเหลือนะฮะหรือว่าทนายนกเขานะครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยคุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะโดยจะปิดเวทีหรือว่าสิ้นสุดการชุมนุมก็คือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งอาจารย์ประเทศพวงพันธ์เองก็สัมภาษณ์นักข่าวนะบอกว่าอยากให้รอฟังในช่วงคืนนี้เพราะว่าคุณนิติธรล้ำเหลือกับทางด้านของคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยจะพูดเป็นสองคนสุดท้ายโดยบอกว่าวันนี้ยังไม่จบการชุมนุมเรายังไม่ได้คุยเรื่องของอนาคตนะฮะแต่ว่าทางด้านของอาจารย์ประเทศเองก็บอกว่าวันนี้การที่มีผู้ชุมนุมมาเนี่ยแล้วมาเป็นจำนวนที่มากกว่าที่คาดหมายไว้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็เป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงรัฐบาลด้วยนะฮะขณะเดียวกันวันนี้ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อสีขาวนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ธงชาติแล้วก็สกรีนคำว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะฮะแล้วก็มีการโบกธงชาตินะครับการธงชาติผืนใหญ่มีนกหวีดมือตบนะฮะโอ้โหคืออะไรที่เราเคยคุ้นเคยที่ใช้การชุมนุมวันนี้นำมาใช้กันหมดเลยนะฮะก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับทั่วอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะโดยมีนะฮะก็มีซุ้มขายอาหารแล้วก็มีการขายสินค้าสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน